ด่วนฮือฮา ธนวัฒน์ติดโผแข้งไทยสะเทือนเจลีก ชนาธิปเผายับสารัช ฟีฟ่าเลือกไทยประเทศแรกในเอเชีย กระแสลูกหนังไทยร้อนแรงยิ่งกว่าฤดูกาลไหนๆ เมื่อรายชื่อการขับเคลื่อนครั้งใหญ่ของฟุตบอลไทยถูกเปิดเผยออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นประเด็นการคัมแบ็กของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรที่ถูกเสือญี่ปุ่นถึงสามสโมสรในเจลีกหมายตัวไปเสริมทัพกระแสเดือดจากชนาธิป สรงกระสินธ์ที่ออกมาบอกตรงๆแบบไร้แผ่วถึงสิ่งที่สารัชอยู่เย็นต้องเร่งแก้ไขและความเคลื่อนไหวระดับโลกที่ฟีฟ่าเลือกประเทศไทยเป็นประเทศแรกในทวีปเอเชียสำหรับโครงการใหม่ระดับนานาชาติ สิ่งเหล่านี้สะเทือนทั้งวงการและสร้างความคึกคักให้กับแฟนบอลทั่วประเทศอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นพร้อมกันแบบนี้มาก่อนในรอบหลายปี การติดโผของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเพราะหลังจากเส้นทางของเขาในอังกฤษมีทั้งช่วงพุ่งแรงและช่วงชะลอตัว เขายังคงเป็นหนึ่งในนักเตะไทยที่มีโปรไฟล์ดีที่สุดคนหนึ่งในสายตาสโมสรต่างชาติ จุดที่โดดเด่นคือความสามารถในการเล่นได้หลายตำแหน่ง ทั้งกองกลางตัวรุกกองกลางเชื่อมเกมไปจนถึงการลงต่ำมารับบทเพลย์เมเกอร์ทำให้เขาเป็นสินค้าที่หลายทีมมองว่าน่าลงทุนทั้งอายุที่ยังน้อยประสบการณ์ในยุโรปและรูปแบบการเล่นที่เข้ากับสไตล์เจลีกซึ่งเน้นความเร็ว ความกระชับและการเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแม้เขาจะยังไม่ได้ลงสนามมากเท่าที่ควร แต่คีย์แมนของสโมสรเจลีกหลายคนต่างยืนกรานว่าคุณภาพของธนวัฒน์ยังคงอยู่ครบ และพร้อมใช้งานในทันทีหากได้รับระบบทีมที่เหมาะสมกว่าเดิม เสียงวิจารณ์ที่สถานวงการเพิ่มความร้อนแรงเข้าไปอีก เมื่อชนาธิป สรงกระสินธ์อดีตซูเปอร์สตาร์เจลีกของไทยที่ประสบความสำเร็จสุดขีดกับคอนซาโดเล่ ซัปโปโรก่อนย้ายไปคาวาซากิฟรอนตาเล่ได้ออกมาพูดถึงสารัชอยู่เย็นในลักษณะที่ตรงไปตรงมาอย่างที่นักกีฬาชื่อดังไม่ค่อยทำกันบ่อยครั้ง ชนาธิปกล่าวว่าพี่อุ้มคือคนที่ศักยภาพดีมากแต่การยืนตำแหน่งบางครั้งยังไม่เข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่ถ้าเขาขยับวิธีคิดอีกนิดเขาจะเป็นคนที่พาทีมขึ้นไปอีกระดับได้แน่นอน คำพูดนี้ถูกแชร์ไปอย่างรวดเร็ว บางฝ่ายเห็นด้วยว่าฟุตบอลไทยต้องกล้าพูดความจริงเพื่อพัฒนา อีกฝ่ายมองว่าคำพูดของเจอาจจะทำให้เกิดแรงกดดันมากเกินไป แต่โดยรวมแล้วถ้อยคำของเขากลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การถกเถียงระดับประเทศเกี่ยวกับมาตรฐานฟุตบอลไทยในยุคปัจจุบัน ในขณะเดียวกันข่าวใหญ่ระดับโลกก็พุ่งเข้ามาแบบไม่ให้แฟนบอลไทยตั้งตัว เมื่อฟีฟ่าได้ประกาศเลือกประเทศไทยเป็นประเทศแรกในทวีปเอเชียสำหรับโครงการ Global Development Phase สาม ซึ่งเป็นแผนงานระดับนานาชาติในการพัฒนาฟุตบอลเยาวชน การยกระดับโครงสร้างลีกและการสร้างผู้ตัดสินรุ่นใหม่ที่ได้มาตรฐานสากล โครงการนี้เดิมทีเคยเปิดในยุโรปและอเมริกาใต้เท่านั้น การที่ฟีฟ่าเลือกประเทศไทยก่อนประเทศฟุตบอลยักษ์ใหญ่ในเอเชีย เช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือซาอุดีอาระเบียทำให้หลายฝ่ายเริ่มจับตาว่าประเทศไทยกำลังถูกมองว่าเป็นตลาดฟุตบอลที่มีศักยภาพพุ่งสูงขึ้นอย่างชัดเจน ฟีฟ่าต้องการวางรากฐานใหม่ในภูมิภาคนี้ผ่านประเทศที่มีความพร้อมด้านโครงสร้างและแฟนบอลจำนวนมาก ซึ่งข้อมูลภายในระบุว่าไทยถูกเลือกเพราะเป็นประเทศที่ให้ความร่วมมือในด้านการพัฒนาฟุตบอลต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี และมีการขยับตัวเชิงนโยบายอย่างจริงจังในช่วงหลัง การเลือกประเทศไทยเป็นฐานแรกในเอเชียทำให้กระแสฟุตบอลไทยถูกยกระดับจากระดับภูมิภาคไปสู่ระดับสากลในแบบที่เห็นผลชัดเจนที่สุดในรอบทศวรรษ มีข่าวว่าในแผนระยะแรกฟีฟ่าจะส่งทีมผู้เชี่ยวชาญกว่า สิบห้า คนเข้ามาประจำประเทศไทย เพื่อทำงานร่วมกับสมาคมฟุตบอลไทยเป็นเวลา สิบแปด เดือนพร้อมทั้งดึงผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ นักวิเคราะห์ข้อมูลและผู้เชี่ยวชาญด้าน วี เอ อาร์ มาฝึกอบรมให้ลีกไทยกลายเป็นลีกที่มีมาตรฐานสูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในระยะเวลาอันใกล้ เป้าหมายที่ฟีฟ่าตั้งไว้ไม่ใช่เพียงแค่การพัฒนาระบบเยาวชน แต่ต้องการสร้าง ecosystem ฟุตบอลไทยให้กลายเป็นต้นแบบของภูมิภาค ซึ่งหมายความว่าไทยอาจกลายเป็นสถานที่จัดการแข่งขันระดับนานาชาติย่อยๆ หรือจัดโปรแกรมทดลองกฎใหม่ก่อนผู้ใดในทวีป กลับมาที่เรื่องธนวัฒน์เหตุที่การย้ายของเขาถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ไม่ใช่เพียงเพราะเป็นนักเตะไทยในตลาดต่างประเทศ แต่เป็นเพราะเจลีกกำลังมองนักเตะไทยเป็นตลาดเชิงคุณภาพที่สามารถสร้างความแตกต่างให้ทีมได้มากกว่าที่หลายคนคิด ในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมานักเตะไทยที่ไปเจลีกสร้างผลกระทบได้เกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นชนาธิป ธีราทร ธีรศิลป์หรือกวิน ทำให้ทีมในเจลีกเริ่มมองว่าการดึงผู้เล่นไทยไม่ใช่การดึงนักเตะจากชาติรอง แต่เป็นการลงทุนที่ให้ผลคุ้มค่า เมื่อรวมกับฐานผู้ติดตามจำนวนมหาศาลในประเทศไทย เจลีกจึงมีแรงดึงดูดด้านการตลาดเพิ่มไปอีกชั้น การปรากฏชื่อของธนวัฒน์จึงเป็นเหมือนสัญญาณเริ่มต้นว่าความเชื่อมั่นในนักเตะไทยกำลังกลับมาพุ่งสูงอีกครั้ง แม้หลังจากยุคทองของชนาธิปจะทำให้มาตรฐานถูกตั้งไว้สูงก็ตาม อีกด้านหนึ่งกระแสของชนาธิปทำให้สารัชออกมาให้สัมภาษณ์ตอบอย่างสุขุม โดยเขาบอกว่า ผมขอบคุณที่เจอยากให้ผอมาดีขึ้น ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องปกติของฟุตบอล มันคือการเรียนรู้และพัฒนาผมยินดีรับคำวิจารณ์ทุกคำ คำพูดนี้ถูกแฟนบอลชื่นชมอย่างมาก เพราะเป็นการสื่อสารในเชิงบวกแต่ขณะเดียวกันสารัชเองก็รู้ดีว่าเสียงวิจารณ์แรงๆจากคนที่เคยลงเล่นในเจลีกและเคยประสบความสำเร็จระดับสูงมีความหมายมาก เขาจึงกำลังเร่งปรับตัวเพื่อยกระดับเกมของตัวเองให้ทันกับสปีดฟุตบอลสมัยใหม่ โดยเฉพาะในเรื่องการอ่านเกมก่อนบอลถึงตัว และการขยับตำแหน่งเพื่อสร้างพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีม ซึ่งเป็นจุดที่เจลีกให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ ในแง่ของผลกระทบโดยรวมสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันนี้ การย้ายทีมของนักเตะไทยการเปิดศึกแสดงความคิดเห็นระหว่างนักฟุตบอลตัวท็อปและการได้รับเลือกจากฟีฟ่าทำให้ภาพรวมฟุตบอลไทยถูกขยายตัวขึ้นในหลายมิติ นักวิเคราะห์บอลบางคนบอกว่านี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อครั้งใหญ่ของฟุตบอลไทย เพราะในเวลาเดียวกันทั้งภาคนักกีฬา ภาคโครงสร้างและภาคการตลาดกำลังเคลื่อนไปในทิศทางที่สอดคล้องกันอย่างประหลาด เหมือนเป็นสัญญาณว่าฟุตบอลไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่อาจสร้างความเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด ถ้าโอกาสเหล่านี้ถูกใช้ให้ถูกทาง สำหรับแฟนบอลไทยกระแสที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความหวังใหม่อีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการได้เห็นนักเตะไทยกลับไปโลดแล่นในเจลีก การเห็นทีมชาติพัฒนาในระดับโครงสร้างแบบเป็นระบบ รวมถึงการได้เห็นตำนานนักเตะไทยออกมาให้ความเห็นอย่างจริงใจต่อกัน หลายคนมองว่าฟุตบอลไทยกำลังตื่นขึ้นอีกครั้งหลังจากผ่านช่วงเวลาที่หลายสิ่งดูชะงักและไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร ในท้ายที่สุดเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ใช่เพียงข่าวรายวัน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจกำหนดทิศทางฟุตบอลไทยในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า การที่นักเตะไทยเริ่มได้รับความสนใจจากต่างประเทศมากขึ้น การที่ผู้เล่นระดับไอคอนออกมาวิจารณ์กันแบบตรงไปตรงมาเพื่อผลักดันมาตรฐานของฟุตบอล แสดงให้เห็นว่าวงการลูกหนังไทยกำลังก้าวสู่ยุคที่ความสำเร็จไม่ได้วัดแค่ในสนาม แต่ยังวัดจากความพร้อมทางความคิด ความกล้าที่จะยอมรับคำติและความร่วมมือระดับประเทศเพื่อสร้างโครงสร้างระยะยาว ทั้งหมดนี้ทำให้ข่าวด่วนชุดนี้ไม่ได้เป็นเพียงความฮือฮาข้ามวัน แต่เป็นประกายไฟสำคัญที่อาจกลายเป็นยุคทองลูกหนังไทยยุคใหม่ ที่แฟนบอลทั่วประเทศกำลังตั้งตารอด้วยความหวังและความตื่นเต้นอย่างเต็มเปี่ยม